นี่แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามไปเล่นกับเด็กผู้ชายคนนั้น
ทำไมแม่
เขาไม่ดีหุบปากไปนอน
แม่เร็ว
ก็ได้ค่ะ
ใครโทรมา สวัสดีคะ
ลี่บอกมิวว่าพ่อขอยืมเงิน40,000
พ่อเอาไปทำอะไร
เถอะนะ
เอาพ่อ ควรบอกแม่ดีไหมกลัวว่าแม่จะดุ
ลี่อะไร40,000นะ
ไม่ค่ะ
เอามาไม่นั้นแม่หักค่าขนม
ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ พ่อบอกว่าขอยืมเงิน40,000ค่ะ
อะไรนะ
อะไรครับ
นี่แกจะยืมเงิน40,000ฉันหรอ
ใช่ครับ
นี่แกทำไมแกไม่ทำงานหาเงินเองอะแกเอาแต่ไปเที่ยวเที่ยว
ฟังผมก่อนฟังผมก่อน
ฟังอะไรแกต้องฟังฉันก่อน
แม่พ่อหยุด
ลี่หุบปากไปนอน
แม่หยุด
เองอะหยุดและไปนอนไม่นั้นพรุ่งนี้แม่จะบอกครูว่าไม่ให้เล่นกับเด็กผู้ชายคนนั้น
ก็ได้ค่ะ จิกอยู่ไหม
อะไรลี่
วันนี้ฉันเครียดมาก
ทำไมลี่
ก็พ่อแม่เราทะเลาะกัน
เรื่องอะไร
พ่อเราขอยืมเงินแม่เรา40,000อะแต่แม่เราไม่ให้
พ่อเธอเอาไปทำไร
ไม่รู้
ลี่เดียวเราให้ยืมไม่ต้องคืน
จิกเก็บเงินไว้ดีกว่า
ไม่เป็นไรลี่เรื่องเงินเราไม่ค่อยมีปัญหา
จิกแต่แกใช้เงินแก้ปัญหาทุกอย่างไม่ได้นะ จิกอยู่ไหม จิกวางสายเหรอ โทษจะเล่าเรื่องปัญหาเราเนย ไปนอนดีกว่าพรุ่งนี้จะได้ตื่นมาคุยกับจิกเนย
เช้าวันต่อมา
แม่คะวันนี้มีอะไรกินบ้าง
ไม่มีไปโรงเรียนวันนี้ไม่ต้องกินค่อยวันอื่น
ทำไมอะคะ
เรื่องของแม่ไป
ไปก็ได้ค่ะ
ลี่วันนี้ตื่นเช้าเลยนะ ลี่ทำไมไม่พูด
จิกแม่เราเป็นไรไม่รู้ เหมือนแม่ไม่ปกติ
ทำไมอะหรือว่าเรื่องเงิน
ไม่รู้ไปโรงเรียน
ลี่เดียวกลับมาอยู่ที่บ้านเราก่อนนะ
ก็ได้
8 ชั่วโมงต่อมา
บ้านใหญ่จังจิกพ่อแม่เธอทำงานอะไร
เป็นเจ้าของบริษัทระดับโลก
โหก็ว่าอยู่ทำไมรวยจัง
เข้าบ้านก่อนตอนนี้ยุงกัดเต็มเลย
จิกนี่บ้านเธอมีสุนัขด้วยเหรอ
ใช่
ตัวนี้มันชื่ออะไรและเลี้ยงกี่ปีแล้ว
ชื่อแกมแกมเลี้ยงมาจะ2 ปีแล้ว
ใครโทรมา
เดี๋ยวขอรับก่อนนะ สวัสดีครับแม่โทรมาทำไมครับ
นี่อีจิเคนอีลี่ไหม
แม่
ฉันถามแกว่าเห็นอีลี่ไหม
ไม่นะครับ
จิกเรากลัวว่าแม่จะกังวลเราไปก่อนนะ
ลี่เดียวมาคุยกันก่อนลี่มาคุยก่อนลี่เดียวลี่
ที่นี้มันน่ากลัวแปลกแปลกเรามาถูกทางใช่ไหมเนี่ยแม่คะ
นี่คุณเป็นบ้าอะไร
แล้วคุณล่ะ
นี่คุณจะเถียงฉันหรอ เงียบทำไมด่าไม่เป็นหรอ
เรื่องของผมไม่ใช่เรื่องของคุณ
อย่าทำตัวโง่
ทำไมชีวิตเรามันแย่จังพ่อแม่ทะเลาะกันและพ่อแม่ไม่เคยเล่นกับเราคุยกับเราเอาแต่ด่าๆอยู่นั่นแหละชีวิตเราโคตรแย่อะสวัสดีจิกมีอะไรหรือ
ลี่รู้ไหมตอนนี้มีคนอยู่หน้าบ้านเธอ
จิกเอาดีๆ ไปดูหน้าบ้านดีกว่าเผื่อมีอะไร ใครอาอยู่หน้าบ้านเรา นั่นใครบอกมา เข้าบ้านดีกว่า แม่คะใครกรีดอเมหนูกลัว แม่คะแม่คะแม่คะได้ยินหนูไหมหนูกลัว
ลี่ไม่ต้องกลัวพ่ออยู่ข้างข้างลูก
พ่อ อย่านะ ฮะนี่ฝันหรอหน้ากลัวจัง
อีลี่
อะไรคะ
มาหาดิเม่มีเรื่องจะคุย อีลี่มาเดี๋ยวนี้แม่มีเรื่องจะคุย
ค่ะค่ะค่ะ
อีลี่แม่ขอถามหน่อยเมื่อวานไปไหนมา ตอบ
เมื่อวานหนูไปบ้านจิกค่ะแต่จิกเป็นคนชวนหนูนะคะ
แม่ถามคำเดียวไปทำไม
ก็เห็นจิกจะเล่าอะไรให้หนูฟังค่ะ
แม่เคยบอกแล้วไหมว่าอย่าไปกับคนอื่นยกเว้นพ่อแม่
ค่ะ
แม่ขอตีหนูนะเพราะมันหลายครั้งแล้วแม่เคยเตือนหนูแล้วแต่หนูไม่ฟังเอง
ค่ะ
นี่คุณ หยุด
ทำไมฉันจะตีก็อีลี่ทำผิด
เป็นไร
เป็นผู้หญิง
รู้ไม่ต้องพูด
หยุด
เป็นไรอีลี่
หยุดได้แล้วหนูไม่ชอบนะพ่อแม่หนูต้องการความสงบ
แล้วหนูดูพ่อหนูก่อน
หนูรู้แล้วเตหยุดทะเลาะได้ไหม
มันเรื่องผู้ใหญ่รู้ไหมลี่ อีลี่ กลับมา
คุณหยุดเดี๋ยวนี้ คุณได้ยินผมไหม คุณตื่นตื่นตื่น
5 วันผ่านไป
ลี่
อะไร
แม่เธอตุยส่วนพ่อเธอติดคุก
รู้แล้วเตเราอยากอยู่บ้านนี้คนเดียวมากกว่า
เค